ไลฟ์นี้นะคะจินจะมาบอก 2 สิ่งที่คุณต้องทำนะ ถ้าไม่อยากให้ ad แพง และอยากให้ยอดขายของเราดีขึ้นในทันทีนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตามเพจ Jinny Marketing นะคะ เพจที่จะทำให้ทุกคนนะคะ มีเทคนิคนะคะ แล้วก็เคล็ดลับนะคะ แชร์แบ่งปัน รู้กันแบบฟรีๆนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนนะคะ มียอดขายที่เพิ่มขึ้นนะ ไลฟ์นี้นะคะ จินจะมาบอกนะคะ 2 สิ่งที่คุณต้องทำนะ ถ้าไม่อยากให้ ad แพง และอยากให้ยอดขายของเราดีขึ้นนะคะ ในทันทีนะ แล้วก็วันนี้นะคะ เมื่อจินเนี่ยแนะนำจบแล้วนะคะ ช่วงที่2เนี่ยก็จะเป็นช่วงตอบคำถามแบบ non limit เลยนะ ก็คือตอบจนแบบคำถามหมดนะคะ หรือว่าจนกว่าจะแบบ ไม่มีคนดูนะ ก็ประมาณ 4 ทุ่มนะ โดยประมาณนะคะ วันนี้เราจะคุยกัน2เรื่องนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมัน จะเรียกว่าเป็น ความรู้พื้นฐานเบสิกอะไรก็ว่าได้ แต่ว่าสำหรับจินนะ ถ้าไม่มีใครมาย้ำเราหรือว่ามาคุยกับเราเนี่ย บางทีเราอาจจะละเลยในจุดเล็กๆ หรือว่าบางทีเราคิดไม่ถึงว่า เอ้ย ตรงเนี้ยเราแบบทำดีแล้วหรือยังนะคะ ฉะนั้นเนี่ยพอเราแบบ ได้มาคุยกันหรือว่ามาฟังอะไรต่างๆเนาะที่เราคุยกันในวันนี้สำหรับจินจินมองว่าทุกคำถามแล้วก็สิ่งที่จินไลฟ์เนี่ยมันจะช่วยต่อยอดความรู้ของทุกคนนะ วันนี้ก็เลยจะมาพูด2สิ่งนะคะที่เราเนี่ยจะต้องทำถ้าไม่อยากแอดแพง เพราะตอนนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่า Facebook เนี่ยปรับค่าการนำส่งนะ ไม่ใช่แค่ว่าจินคนเดียวนะ ทุกคนบน โซเชียลแพลตฟอร์มที่เป็นพันธมิตรเป็น Family App ของ Facebook Family App ของ Facebook มีอะไรบ้าง มี Facebook มีตัวจัดการเพจใช่ไหมคะ ตัวจัดการโฆษณา มี Instagram นะที่เป็นอันนี้เดียวกัน แล้วก็มีเว็บไซต์ต่างๆที่เป็น partner กับ Facebook แต่หลังๆมาทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้ค่าการนำส่ง โอ้โห มีใครถูกลงไหมคะ <laughs> มีใครถูกลงไหม ค่าการนำส่งเนี่ยเขาจะวัดอยู่2ค่า อย่างเช่นค่า CPM ต้นทุนต่อการเข้าถึง 1,000 คนนะคะ หรือว่าตัว ต้นทุน reach ต่อ 1,000 คนนะ บางคนเขาก็จะแบบดูทั้ง2อย่างนะคะนะ ฉันเนี่ยจะเห็นว่าช่วงเนี้ยราคามันเริ่มพุ่ง ยิ่งแคมเปญข้อความนะ ข้อความเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยยิง100เห็น200 ทุกวันนี้ยิง100เห็น101 วันนี้นะคะ ถ้าใครที่ยังพึ่ง Facebook อยู่ก็ฟังต่อนะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอุ๊ย Facebook ไม่ไหวนะคะ อาจจะมองหาแพลตฟอร์มอื่นๆเพิ่มได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่า สิ่งที่จินกำลังจะพูดคือทุกวันนี้คู่แข่งที่เข้ามาบน Facebook ก็เยอะพอสมควร คนที่หายไปจาก Facebook ก็เยอะพอสมควรถูกไหมคะจินพูดถูกไหมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางคนคือท้อใจหรือว่าเอ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยค่าโฆษณามันสูงอะเราจะไปสู้ทำไมเราไปขายที่ที่มันไม่มีค่าโฆษณาดีกว่าไปเปิดแบบ ร้านใหม่อยู่แพลตฟอร์มใหม่ดีกว่าก็มีนะคะแต่บางคนก็ยังสู้อยู่ <laughs> จินก็ยังสู้อยู่ถ้าใครยังสู้อยู่จินจะบอก2ข้อที่คุณสามารถจะปรับให้ค่าโฆษณาคุณถูกลงได้ในทันทีอันดับ1ค่ะให้เราทำโฆษณาเจาะกลุ่มเป้าหมายดีกว่าหว่านหากลุ่มเป้าหมายคือยังไงนะคะคือเจาะไปเลยว่าการทำโฆษณาที่เขาเรียกว่า personalize หรือว่าเจาะกลุ่มเป้าหมายนะคะมันจะช่วยให้โฆษณาของเราเนี่ยมีความแม่นยำและนะคะ ลูกค้าเนี่ยคลิกดีกว่าถ้าวันนี้นะคะเราเนี่ยขาย สินค้าบางอย่างนะคะเราพูดแต่ตัวสินค้าเราว่าสินค้าเราคืออะไรสินค้าเราราคาเท่าไหร่ โพสต์ขายนี้เราโพสต์ขายอะไรอย่างเช่นเราบอกว่าครีมบำรุงผิวพรรณแบบ ครบจบหมดทุกอย่างเนี่ยบางทีลูกค้าแบบนิ่งเฉยแต่ถ้าเราพูดบอกว่า วันนี้ถ้าเราขายครีมบำรุงแล้วเราบอกว่าเนี่ย แต่งหน้ายังไงก็ไม่ติดเพราะผิวแห้งกร้าน จะดีกว่าไหมถ้าเรามีบำรุงที่เข้าไปดูแลผิวในปฏิบัติผิวตั้งแต่ขั้นตอนแรกในการเตรียมผิวให้พร้อมสำหรับการแต่งหน้าในแต่ละวัน บางทีคนอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยปัญหาฉัน เฮ้ยมันคือสิ่งที่ฉันเผชิญอยู่ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้คือรู้ใจลูกค้าหรือว่ารู้จักลูกค้าให้มากกว่าที่ลูกค้ารู้จักตัวเองนะคะทุกคนนะ ทำไมถึงพูดคำนี้ทำไมถึงย้ำคำนี้เพราะว่าการที่เราทำให้ลูกค้ารู้จักตัวเองหรือว่าทำให้ลูกค้ารู้ปัญหาของตัวเองเนี่ยมันคือการที่เราไปสร้างความอยากของลูกค้าบางทีเนี่ยเราไม่ได้ไปด้วยโพสต์ขายก็ได้นะคะอย่างแรกเนี่ยคือการไปทำให้ลูกค้ารู้จักตัวเองนะคะคืออย่างเช่นลูกค้าเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะต้องซื้อมาร์กหน้าเขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะต้องซื้อครีมบำรุงเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ปัญหาของเขาเนี่ยมันจะต้องมีอะไรเข้ามาแก้ไขแต่การทำคอนเทนต์ของเราเนี่ยเราแยกได้เป็น2ส่วนนะคือ value content ไปสร้างความอยากหรือไปสร้างความกลัวทำให้เขารู้ว่า checklist นี่คืออาการผิวแห้งเคยไหมเคยทำคอนเทนต์แบบนี้แล้วหรือยังหรือว่า checklist ปัญหาของคนที่มักจุดๆๆแบบเนี้ยคือถ้าเราขายอะไรเราสามารถไปทำคอนเทนต์ให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักปัญหาของตัวเองก่อนหรือว่าตระหนักก็ได้นะคะเขาเรียกคอนเทนต์เนี่ยสร้างความอยากนะคะหรือว่าคอนเทนต์ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยนะคะเกิดความอยากใช้สินค้ามากขึ้นแต่ว่าตัวคอนเทนต์เนี่ยเราจะต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อเราได้นะไม่ใช่แบบว่าทำไปเรื่อยหรือว่าทำเรื่องอะไรก็ได้นะคะเราเนี่ยจะต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้ก่อนว่า อาการแบบเนี้ย มันเป็นปัญหา เอ้ยอาการแบบนี้สิ่งแบบนี้มันมีตัวช่วยเฮ้ยมันสามารถที่จะมีอะไรที่มาทำให้ความยากลำบากตรงนั้นหรืออาการหรือว่าสิ่งที่เขาอ่ะไม่รู้ว่าเอ้ยปัญหาตรงนี้มันแก้ได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มัน จัดการได้ง่ายขึ้นฉะนั้นเนี่ยบางทีเราวิ่งเข้าไปขายตรงๆเลยลูกค้าอาจจะไม่ใช่ปัญหาฉันการที่เราทำคอนเทนต์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเราทำคอนเทนต์ขายได้อย่างเดียวเราทำ value content value content คือ ไปปั่นป่วนนะเนาะให้เขารู้สึกแบบว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นปัญหาแล้วหรอหรือบางครั้งเนี่ยอายุที่มากขึ้นเสี่ยงเป็นอะไรได้บ้างสมมติว่าจินขายสินค้าสุขภาพเนี่ยบางทีเราอาจจะไปขายตรงๆเลยว่าอ่ะคุณทานบำรุงสิคุณกินบำรุงสิบางทีเขาอาจจะไม่อยากซื้อแต่เราบอกว่า checklist ถ้าเป็นแบบนี้นี้เสี่ยงอะไรบ้างหรือว่าถ้ามีอาการเหล่านี้อาจบ่งบอกว่าคุณกำลังจุดๆๆเนี่ยมันคือคอนเทนต์ที่ไปสร้างความกลัวหรือกระตุ้นอารมณ์ให้ลูกค้าเนี่ยอยากที่จะเข้าไปแก้ไขตรงนั้นนะคะ2คือ โพสต์ขายเนี่ยหรือในโพสต์ขายเนี่ย พูดหรืออธิบายปัญหาของเขาณขณะนั้นนะคะอย่างเช่นเขาบอกว่าการตลาดที่ทำให้ลูกค้าซื้อมากที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่การตลาดที่แบบว่าเข้าถึงได้ทุกคนนะคะหรือเหมาะกับทุกคนหรือขายได้ทุกคนแต่การตลาดที่ทำให้ลูกค้าซื้อเยอะและซื้อในราคาที่สูงเนี่ยคือการตลาดแบบ personalize หรือว่า เจาะจงนะคะตัวลูกค้าเลยว่าคุณมีปัญหานี้กำลังแบบเผชิญกับสิ่งนี้ฉะนั้นการเขียนโพสต์ขายมันอาจจะไม่ได้ขึ้นด้วยแบบว่า ขายดีมากยอดปังมากสินค้าตัวนี้กำลังหมดสต็อกบางทีมันเหมือนเราเชียร์ตัวเองใช่ไหมคะแต่การที่เราบอกว่าเอ้ยคุณกำลังเผชิญปัญหาสำหรับคนที่จุดๆๆๆบอกปัญหาเขาไปเลยมันจะทำให้เหมือนเราไปนั่งในใจลูกค้าหรือว่าบางคนเนี่ยอย่างที่จินเล่าไปว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเราขายบำรุงผิวใช่ไหมคะมันแก้ปัญหาผิวแห้งใช่ไหม บางทีเราอาจจะไม่ได้บอกว่า เอ้ยอันเนี้ยทำให้หน้าชุ่ม เต่งตึงมีแบบออร่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าหรือไม่ได้รับรู้ว่าเอ้ยสินค้านี้เหมาะกับเขาแต่เราอาจจะบอกว่าเคยไหม แบบจุดๆๆๆอาจจะเล่าไปนะคะหรือว่าทำให้เขารู้ว่าเอ้ยเนี่ยอาการเนี่ยเหมือนกันกับอาการฉันเลยหรือศัพท์ที่คนใช้หรือว่าคำเชื่อมบ่อยๆที่เขาใช้กันนะคะในประโยคที่จะระบุตัวลูกค้าอย่างเช่นมีคำว่าคนที่สำหรับคนที่ใครที่สำหรับผู้ที่เหมาะสำหรับคนที่แบบนี้ค่ะถ้ามันมีไอ้จั่วหัวตรงเนี้ยแล้วอธิบายถึงปัญหาหรืออาการหลังจากนั้นนะคะก็คือต่อด้วยอาการหรือปัญหาต่อจากนั้นเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ย รู้สึก ถึงปัญหาตัวเองมากกว่าเราพูดลอยๆหรือว่าเราเคลมสรรพคุณแบบโดยรวมนะคะฉะนั้นเนี่ยใครที่คุยกับลูกค้าหรือเขียนคอนเทนต์เหมือนคุยกับลูกค้าได้ก่อนดึงลูกค้าให้หยุดนะคะแล้วรับรู้ว่าเอ้ยปัญหาเดียวกับฉันเลยนี่คือปัญหาฉัน จะทำให้โฆษณาของคุณเนี่ยถูกหยุดอ่านและลูกค้าอยากสนใจอยากซื้อมากขึ้นนะคะอันแรกนะหัวข้อแรกนะทุกคนนะทวนนะเก็ตไหมทุกคนฉะนั้นเนี่ยโพสต์ขายของเรามันจะไม่ใช่แค่ว่า เขียนราคาสินค้าเขียนอธิบายสินค้าแต่มันต้องนำมาซึ่งการทำให้ลูกค้ารับรู้ปัญหาของตัวเองหรือสร้างความอยากให้ลูกค้าเนี่ยรู้ว่าเนี่ยปัญหาที่เขาเป็นหรือเผชิญอยู่เนี่ยมันสามารถแก้ไขได้นะคะนะฉะนั้นเนี่ยการตลาดตรงเนี้ยเขาเลยพยายามที่จะ เขียนคอนเทนต์หรือโพสต์ขายเนี่ยแยกตามหมวดหมู่ว่าโอเคสำหรับคนที่เป็นปัญหากลุ่มนี้เราจะใช้คอนเทนต์แบบนี้ใช้รูปแบบนี้เจาะลงไปคนที่มีปัญหาแบบนี้รูปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้เจาะลงไปถ้าวันนี้คุณอยากทำให้โพสต์ขายคุณราคาถูกลงมันไม่ใช่การรวมทุกอย่างปั่นทุกอย่างรวมมิตรเข้าด้วยกันแต่มันต้องแต่งหน้าสวยๆประดิษฐ์ประดอยสวยๆแล้วแยกออกไปทีละชุดทีละชุดทีละชุดหรือว่าตัวทีละ ad ทีละ ad ทีละ ad เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ย ไม่ลังเลเพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ย เหมือนเค้กอะอารมณ์แบบว่าคุณจะไม่สามารถรวมเค้กชาเขียวเค้กผลไม้เค้กบลูเบอร์รี่เค้กอะไรอยู่ในก้อนเดียวเพราะหน้ามันจะเละ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องแต่งแยกว่าอันเนี้ยก้อนเนี้ยไปนี่นะก้อนนี้เป็นเค้กนี้นะก้อนนี้เป็นอันนี้นะ เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจได้ง่ายแล้วมั่นใจกับประสิทธิภาพของมันว่าเฮ้ยมันสุดยอดจริงๆมันตรงจริงๆมันใช่จริงๆนะคะเนาะทำให้ลูกค้ารู้ปัญหาแล้วควรแยกปัญหาออกให้เป็นก้อนย่อยๆเพื่อที่คนเหล่านั้นเห็นปุ๊บอ่ะภาพก็สื่อคำก็ใช่ชั้นปัญหาชั้นเลยแล้วก็อยากทักมาปรึกษาหรือพูดคุยอันที่สอง คุณจะต้องทำให้ Facebook อยากฟีดโพสต์ของคุณนะคะแบบที่2ค่าโฆษณามันจะถูกลงหรือว่ามันจะไม่แพงอ่ะมันต้องเกิดจากการที่ Facebook อยากนำส่งเราและทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมราคาของเราเนี่ยกับราคาเพื่อนไม่เท่ากัน ทำไมเพื่อนเนี่ย100จ่ายไป100บอกว่าเข้าถึง50เฮ้ยทำไมโพสต์เราเนี่ยยิงแคมเปญเดียวกันเลยนะ ยิงไป100เหมือนกันทำไมมันเข้าถึง800ทำไมคะเพราะว่าค่าในการนำส่งหรือเขาเรียกว่าการประมูลโฆษณาเนี่ย Facebook ไม่ได้เอามาจากราคากลางเดียวกันหมายความว่าสมมุติเราไปซื้อน้ำขวดใช่ไหมไม่ว่าเราจะไปซื้อตอนไหนเวลาไหนอะมันจะขายราคาเดียวกันคือ7บาทสมมุติยกตัวอย่างนะว่าขวดเล็กเนี่ย7บาท แต่ว่าใน Facebook ในการซื้อโฆษณามันจะไม่ใช่บางทีถ้าคุณแบบ ทำเพจทำโพสต์ให้คนมีส่วนร่วมเยอะๆให้คนติดตามเยอะๆโพสต์คุณเนี่ยเป็นโพสต์ที่แบบไวรัลตลอดเลยที่ผ่านมาเนี่ย Facebook จะฟีดเยอะกว่านำส่งเนี่ยมากกว่าหรือเพิ่มขึ้นหรือช่วยอัตราการฟีดหรือว่าเข้าถึงเราเนี่ยมากขึ้นนะคะโดยช่วยเรานะ Facebook เนี่ยเขาจะมองที่จินไลฟ์ไปรอบที่แล้วเนาะเรื่องคะแนนเพจแล้วก็พวกแบบ การนำส่งโฆษณาต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วการนำส่งของ Facebook เนี่ยเขาจะดูหรือการฟีดนะเขาจะดูถ้าฟีดปกติเขาจะดูเรื่องความสดใหม่ มีหมวดหมู่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ผลิตคอนเทนต์เองนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาเนี่ยโพสต์เมื่อไม่นาน4อันเนี่ยเขาก็จะดูคะแนนเลยว่าโอเค คุณสร้างสรรค์ไหมผลิตออกมาแล้วดูดีนู่นนั่นนี่ใช่ไหมคะประกอบกันแล้วก็เริ่มการ feed เป็นขั้นพื้นฐานพอ feed ไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะเริ่มนับแล้วว่าเห็น 5,000 คนใคร กี่คนที่กดคอมเมนต์กี่คนที่ไลค์กี่คนที่แชร์ ถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยเริ่มคอมเมนต์เพจจินนะสมมติว่าทุกคนคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์มาณขณะที่จินไลฟ์อยู่เนี่ยเฟซเนี่ยจะ feed เพิ่มขึ้นว่า คุณคนนี้กำลังมาดูไลฟ์นี้อยู่นะคุณดูได้ไหม หรือว่าบางคนกดแชร์นะจินเห็นแบบบางคนกดแชร์ใช่ไหมแชร์ไปปุ๊บ Facebook ก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าแสดงว่าโพสต์ของคุณจินนี่ดี เวลาคุณจินนี่เอาไปยิง ad ปุ๊บราคาจะถูกลงทันทีเพราะเขามองว่าเราช่วยให้แพลตฟอร์มของเขาเนี่ยมีคนปฏิสัมพันธ์กันมีคนอยากเข้ามาคอมเมนต์ไลค์แชร์ฉะนั้นเพจที่ดีนะคะก่อนที่คุณจะไปยิง ad เนี่ยเพจคุณต้องดีก่อนอย่างที่จินบอกเรื่องการเตรียมเพจว่า เพจมีหน้าปกไหมคะโปรไฟล์ cover คอนเทนต์ลงไว้ไหมคะที่ผ่านมาคนมีส่วนร่วมเพจอยู่ที่เท่าไหร่ฉะนั้นมันคือการที่เราเนี่ยทำเพจให้มันสมบูรณ์ก่อนที่จะยิง ad เพราะว่าคะแนนพวกเนี้ย Facebook กลับมาดูกลับมาตามว่าเพจของคุณเนี่ยมีคนมีส่วนร่วมหรือเปล่าถ้าสมมติว่าเพจจินเนี่ยมีคนมีส่วนร่วมอยู่เรื่อยๆมาอยู่เนืองๆเดือนนึงอะ 3-4 แสน 5 แสนหรือว่าคนเข้าถึงอยู่เป็นประจำเนี่ย Facebook ก็จะอนุมัติ ad ให้ไวจินพูดตามตรงเลยนะมันจะเป็นแบบนี้ Facebook ก็จะดูว่าโอเคคนนี้เครดิตดี ปล่อยเลยปล่อยไหลปล่อยฟรีเลยแต่ก็ตามนโยบาย Facebook อยู่ดีนะแต่คุณจะได้อนุมัติไวกว่านะคะถ้าสมมติว่าโพสต์คุณมีคลิกคอมเมนต์ไลค์แชร์นั้นเราจะสังเกตว่าเวลาเราสร้างโพสต์ใหม่ที่แบบสร้างจากหลังบ้านเอ๊ะทำไมมันนานอนุมัติเพราะว่า Facebook เองก็กำลังมองอยู่ว่า เนื้อหาแบบเป็นยังไงนะคะคนจะชอบไหมบางทีคือแบบส่งไปแล้วอาจจะวิ่งช้าๆไม่ได้กินเงินแบบเต็ม steam นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้โพสต์เก่าที่คนแชร์เยอะอยู่แล้วแล้วมันตรงกับนโยบาย Facebook คือมันไม่ได้ผิดอะไรอ่ะ อันนั้นเนี่ยราคาการยิง ad ยิ่งถูกนะเราลองเอาไปยิงการมีส่วนร่วมเอาไปยิงแบบ การเข้าถึงแบบนี้ค่ะบางทีจินจ่ายอ่ะ8 บาทต่อพันคน คือมันราคาถูกมากจริงๆนะคะฉะนั้นเนี่ย ไอ้คะแนนตรงนั้นเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ในเพจเราด้วยหรือว่าบางทีในแต่ละโพสต์เนี่ย Facebook ก็จะทำการ AI เนี่ยก็จะทำการเรียนรู้ว่าโอเคโพสต์คุณ ในเพจคุณเนี่ยสถิติค่าเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่คนชอบไหม การมีส่วนร่วมเท่าไหร่นะคะ แบบนี้เป็นต้น และสิ่งที่สำคัญคือ Facebook เนี่ยอยากสร้างเป็นแพลตฟอร์มนะคะที่สร้างแบบ community หรือเขาเรียกว่า bring all together ทุกคนท่องไว้นะคะ bring all together ฉะนั้นบางคนอาจจะน้อยใจว่าเพจหนูไปเช็คคะแนนแล้วค่ะไม่มี เพจหนูยังไม่มีรีวิวเลยค่ะ เพจหนูเพิ่งเปิดใหม่ค่ะ โอเค นี่มันก็ไม่ได้ใช่เรื่องที่เสียหาย 100% นึกออกไหมคะ แต่คุณอาจจะแค่การอนุมัติโพสต์อาจจะช้ากว่าในช่วงแรกๆ การ feed คุณอาจจะต้องจ่ายแพงกว่าในช่วงแรกๆเบื้องต้นนะคะ มันจะไม่มีแบบเปิดเพจใหม่มาปังเลย มันจะไม่ค่อยมีแล้วนะ อาจจะมีบางสินค้าที่มันแบบราคาถูกราคาถูกกว่าตลาดอย่างเงี้ยแอบกระซิบนะ ราคาถูกกว่าตลาดหรือว่ามีแบบสินค้าที่แบบมีความต้องการจริงๆเทรนด์มันกำลังมาจริงๆนะ แต่ว่าถ้าคุณมาแบบฟังก์ชันปกติอ่ะมันจะไม่มีเพจใหม่ที่ราคาถูกแล้วฉะนั้นเพจใหม่เนี่ยอายุต่ำกว่า1ปี Facebook เขาจะ concern หรือว่า เขาจะเพ่งเล็งเลยว่าโอเคเพจใหม่นะโพสต์เป็นยังไงยิง ad เป็นยังไงคะแนนโพสต์เป็นยังไงเขาจะเพ่งเล็งมากเลย สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้น 1 Facebook ชอบให้คนมีส่วนร่วมนะคะฉะนั้นคุณทำยังไงก็ได้เหมือนที่จินออกมาไลฟ์สดปุ๊บจินบอกว่าทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกคนมาดูไลฟ์จินแล้วกดหัวใจหน่อยนะกดคอมเมนต์จินหน่อยนะนี่คือสร้างการมีส่วนร่วม อย่างที่2 Facebook อยากให้เรา follow เพจที่เรารักเพราะว่าอะไรถ้าสมมุติว่าคุณมีส่วนร่วมแล้วคุณ follow ตามนั่นหมายความว่าคุณชอบมากขึ้นไหมคะคุณชอบจริงๆจังๆไหมถ้าสมมุติว่าวันนี้เพจที่คุณใกล้ชิดมากๆคุณกดติดตามไว้มันจะเกิดอะไรขึ้นจินจะบอกอยู่3อย่างนะคะว่า Facebook ต้องการและเขาพิจารณาเพ่งเล็งเพจเราอยู่มีอยู่3อย่างนะคะอันดับแรกเลย Facebook อยากให้คนมามีส่วนร่วมเพจคุณไม่ใช่ว่าเขาปิดกั้นเวลาคุณทำเพจครั้งแรกเขาไม่ได้ปิดกั้นหรือว่าลดโอกาสใดๆทุกคนมีโอกาสเท่ากันแต่โอกาสเนี่ยมันจะทวีคูณมากขึ้นหรือน้อยลงเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณภาพของคอนเทนต์ฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่เราทำคอนเทนต์ขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่เป็นเป้าหมายหลักเลย คนเห็นแล้วเกิดการคลิกคอมเมนต์ไลค์แชร์หรือมีส่วนร่วมนั่นเองนะคะเกิดการมีส่วนร่วมไหมนะคะ first impression แรกหรือว่ากลไกแรกเนี่ยยังไม่ต้องแบบรีบซื้อรีบอะไรเลยต่อให้คนซื้อ1คนแต่ว่าใน Facebook เนี่ยนะคะคุณอาจจะได้มา1ออเดอร์แล้วก็เงียบหายไปเลย Facebook อยากให้คนมีส่วนร่วมก่อนคุณทำยังไงก็ได้คุณจะแบบว่า entertain ได้ไหมได้คุณจะให้ความรู้ได้ไหมได้ถ้าคุณเป็นสายความรู้สายแบบอะไรอย่างเงี้ยคุณจะออกมา Q&A ตอบคำถามมากินส้มตำให้เขาดูได้ไหมได้ ถ้าคุณเอาลูกค้าให้เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับเพจคุณได้เนี่ย Facebook มองว่าโอเคคุณช่วยสร้างพื้นที่ของ Facebook ช่วยเขาแล้วฉะนั้นเขาไม่มีอะไรที่เขาจะบอกคุณเลยนึกออกไหมเพราะว่าเขารู้สึกว่าคนนี้ช่วยฉันทำงาน ถูกไหมถ้าเป็นจินสมมุติว่าเนี่ยแพลตฟอร์มเรานิ่งๆเนิบๆไม่มีใครมาลงอะไรเลยไม่มีใครมาแบบอะไรอย่างเงี้ยเลยเขาจะมีแพลตฟอร์มอยู่ต่อได้อีกนานเท่าไหร่คะ เขาจะดึงคนได้อยู่อีกนานเท่าไหร่ไม่มีแล้วหมดแล้วถูกไหมฉะนั้นเนี่ย Facebook จะเอาอกเอาใจหรือชอบมากๆเลยใครที่แบบทำคอนเทนต์มาแล้วแบบอุ๊ยคนแชร์เป็นหลักหมื่นนะคอนเทนต์พิมรี่พายอย่างเงี้ยแป๊บเดียวคนแชร์ 30,000 50,000 คนดูเป็นหลักล้าน สะใภ้เกาหลี So Korea อย่างเงี้ยนะคะวันเดียวคนดูล้าน5ล้าน3วันนะคะ10ล้านในแบบไม่กี่เดือนอย่างเงี้ย เพจเขายิ่งฟีดยิ่งแบบเห็นแบบยิ่งมองเห็นนะคะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรก คุณต้องทำคอนเทนต์หรือผลิตคอนเทนต์ให้คนมามีส่วนร่วมก่อนนะคะ Facebook ถึงจะให้ค่าโฆษณาคุณถูกลงในครั้งต่อไป 2 ถ้าคอนเทนต์ดีจริง Facebook อยากให้คุณมีคนติดตามเพราะคนที่ติดตามคุณ Facebook เขาจะส่งฟีดไปให้แบบ VIP ฉะนั้นคุณลองคิดดูนะว่าถ้าคุณชอบแล้วชอบจริงๆ คุณจะกดติดตามถูกไหมฉะนั้นเนี่ย Facebook มองว่าโอเคคุณสร้างพันธสัญญาบางอย่างหรือคุณกำลังผูก เขาเรียกว่าโปรไฟล์ของคุณเนี่ยกับเพจบางเพจซึ่งมันแน่นอนหรือ make sure แล้วว่าคุณต้องกลับเข้ามาติดตามแน่ๆหรือคุณจะได้เสพคอนเทนต์นั้นแน่ๆแสดงว่าเพจนั้นเป็นเพจที่ดี การที่จินอาจจะเคยบอกว่าเอ้ยการยิงไลค์เพจมันแพงทุกคนอย่าไปยิงเลยยิงการมีส่วนร่วมใช่ถ้าถามจินว่าเราโตแบบ value content เนี่ยถ้าคนที่ดีอ่ะเขาก็จะมาติดตามเราเองเพราะว่าสำหรับคนที่อ่านคอนเทนต์ดีๆเนี่ยเยอะๆเนี่ย เขาจะกดไลค์เพจที่มีคุณภาพจริงๆการที่เรายิงกดไลค์เพจเนี่ยบางทีมันช่วยได้บ้างเล็กน้อยแต่มันไม่ได้ทำให้คนที่เสพคอนเทนต์เราจริงๆเพราะว่าเรายิงกดไลค์เพจบางทีปุ่มไลค์มันง่ายพอไลค์ไปแล้วเขาไม่มานะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เราทำให้เขามีส่วนร่วมได้เราอาจจะร้องขออ้อนวอนหรือว่าเอ้ยถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะถ้าใครอยากดูแบบบ่อยๆถ้าใครอยากใกล้ชิดกันกด see first กดติดตามกดอะไรต่างๆ Facebook ก็จะมองว่าโอเคเพจคุณมีคนติดตามเยอะอุ้ยเพจคุณแบบมีคนแบบสนใจเยอะเห็นไหมคะเกณฑ์อะไรหลายๆอย่างในการสร้างรายได้เพจจินเองเนี่ยก็จะเป็นเพจที่สร้างรายได้อยู่หลายเพจนะอย่างเช่นไลฟ์สดแล้วสร้างรายได้นะคะหรือว่าลงคอนเทนต์แล้วสร้างรายได้นะคะ ลงคลิปแล้วสร้างรายได้ไลฟ์แล้วสร้างรายได้ Facebook จะดูการติดตามเป็นหลักก่อนเสมอว่าอ่ะผ่านคุณผ่านแล้วหรือยังขั้นต้นพันผู้ติดตามหมื่นผู้ติดตามนะแล้วแต่เกณฑ์ว่าเป็นรายได้เกี่ยวกับอะไรฉะนั้นใน Facebook เขาเลยมองเสมอหรือเขาจ้องคุณอยู่นะว่าเอ้ยเพจคุณเนี่ยคนติดตามเพิ่มหรือเปล่าเวลาเราดู Insight Page ใน Facebook เขาจะรายงานเรานะว่าโอเคเดือนนี้มีคนมาติดตามคุณเท่าไหร่ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ทิ้งท้ายหรือว่าเรามีคอนเทนต์อะไรลงไปเนี่ยอุ๊ยบอกลูกค้าแบบกดติดตามด้วยนะอย่าลืมกดติดตามนะหรือเราอาจจะทำเป็นแคมเปญหรือว่ากิมมิคอะไรก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยอยากกดติดตามเรานะคะมีส่วนร่วมแล้วกดติดตามเรานะจะได้เห็นคอนเทนต์เราบ่อยๆอันที่3ถ้าคุณเป็นเพจขายของ Facebook ไม่มีเจตนาปิดกั้นและ Facebook อยากให้คุณทำธุรกิจเติบโตบนแพลตฟอร์มของเขา Facebook อยากให้คุณขายได้ Facebook อยากให้คุณมีลูกค้า ฉะนั้น Facebook จะจ้องไปว่าถ้าคุณเป็นเพจขายของวันนี้คนมีส่วนร่วมแล้ว คนทักเข้ามาแล้วมีคนซื้อหรือเปล่า การที่คุณเอาลูกค้าเข้า inbox แล้วไม่ได้เกิดการซื้อ คุณรู้ไหมว่า Facebook กำลังมองคุณอยู่นะ <laughs> ว่า เพจคนนี้ขายได้ปะ ขายของที่มีคุณภาพเปล่า ทำไมคนไม่ซื้อ เพจนี้เป็นร้านค้าที่น่ารักหรือเปล่า เอาง่ายๆว่าถ้าวันนี้คุณไปเปิดร้านเปิดช็อปในห้าง คนก็เดินผ่านก็ไปร้านคุณนะ แต่ว่าไม่มีใครซื้อเลย ไม่มีติดไม้ติดมงติดมือเลย Facebook จะไม่เอาเพจคุณออกมาอยู่แนวหน้า หรือว่าอาจจะไม่ได้นำส่งโฆษณาคุณในราคาที่ถูก เพราะ Facebook เองก็ 1 อาจจะไม่ได้เรียนรู้หรือเขาเรียกว่า Machine Learning หรือว่าตัวเรียนรู้ของ Facebook เนี่ยจับไม่ได้นะ เรียนรู้ไม่ผ่านว่าลูกค้าคุณหน้าตาแบบไหน 1 เพราะว่า Data มันน้อย หรือว่าเขาเรียกว่า Data มันน้อย แล้วก็Facebook ไม่สามารถเรียนรู้ได้ว่าถ้าลูกค้าคุณเนี่ย ยังไม่เข้ามาซื้อหรือว่าไม่ทำการซื้อเข้า inbox แล้วแบบไม่ได้กดแบบจ่ายเงินหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย ข้อมูลตรงนั้นเนี่ยคนช็อปในเพจของคุณน้อยอ่ะเอาง่ายๆ Facebook เนี่ยอาจจะเล็งไม่ถูกว่าในอนาคตต่อไปเอาใครเข้ามาดี 2 ก็คือ Facebook อาจจะมองว่า เพจคุณเนี่ยให้ข้อมูลสินค้าไม่ดีหรือเปล่า หรือขายสินค้าที่มันไม่มีคุณภาพหรือเปล่า คุณขายแพงเกินไปหรือเปล่า สินค้าคุณไม่มีคุณภาพหรือเปล่า คุณได้บอกประโยชน์ที่แบบถูกต้องกับลูกค้าหรือเปล่านะคะ Facebook ก็จะมองก็จะเพ่งเล็งเรา ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ Facebook อยากให้เกิดขึ้นในเพจที่ขายของ คือท้ายที่สุดแล้วคนมามีส่วนร่วม จะโพสอะไรลงไปก็ขอให้คนมามีส่วนร่วม ขอให้คนเนี่ย เข้ามาติดตามใช่ไหมคะ ถ้าชอบก็ติดตาม ขอให้คนเนี่ยซื้อเรา Facebook จะมองว่าเพจของคุณเนี่ยเป็นเพจขายของที่ดี นำส่งแอดไวเลยนะคนนี้ เอาให้คนแบบมีแบบยอดขายนะคะ หรือว่ายิงแอดได้ถูกลงนะคะ Facebook จะพิจารณาจากตรงนี้ด้วย และอย่างที่จินไลฟ์รอบที่แล้วว่าเรื่องคะแนนเพจคุณต้องรู้นะ Facebook เอาคะแนนคนซื้อใน inbox มาเป็นเกณฑ์ด้วยว่าคนซื้อคุณเท่าไหร่นะคะ เคลียร์ไหมทุกคนนะฉะนั้นการทำให้ Facebook ชอบคือไปสร้าง community ให้เขาอยากคลิกคอมเมนต์ไลค์แชร์นะ คุณต้องมีทักษะในการทำสื่อโฆษณา ทำยังไงให้คนหยุดคลิกอยากอ่าน คนอยากแชร์ มีคำปิดท้าย call to action ว่า อุ้ยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อาจจะเอามาไลฟ์เหมือนจินก็ได้นะคะ หรืออาจจะทำคลิปบางคนไม่มีเวลาดูไลฟ์ไม่มีเวลาเป็นชั่วโมง เป็นแบบ 40-50 นาที บางทีแค่ 5 นาทีเขาก็ยังดูไม่จบ เราก็อาจจะทำเป็นภาพเป็นอัลบั้ม ฉะนั้นเนี่ยการทำคอนเทนต์ลงเพจเนี่ยนอกจากที่มันจะทำให้ได้แฟนตัวยงได้ลูกค้า มันยังทำให้ Facebook ช่วยให้เพจเราเนี่ยเปิดการมองเห็นยิงแอดถูกลงด้วยนะคะ เคลียร์ไหมทุกคน 2 ข้อนี้ เราคิดว่าน่าจะช่วยเราได้ไหมน่าจะแบบว่าอย่างน้อยเนี่ย มันทำให้เรากลับมาทำอะไรที่มัน back to the basic ทำอะไรที่แบบเอ้ยเรามองข้ามไปว่ะลูกค้าเนี่ยเราไม่เคยชวนเขาแบบกดติดตามเลยซื้อแล้วก็จบไม่เคยคุยกับเขาเลยว่าโอเคเราบอกให้เขาไป LINE นะเราบอกเขา add ไปซื้อ LINE นะแต่ว่าเราไม่ได้ชวนเขาติดตามบนเพจ Facebook ด้วยหรือบางทีอ่ะเราไม่ได้ทำให้เขาอยากมาคอมเมนต์เรานะคะหรือว่าเราไม่ใส่ใจตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยจินเลยอยากให้ทุกคนกลับไปใส่ใจการตอบคอมเมนต์การชวนลูกค้าติดตามหรือบางคนบอกว่าเนี่ยค่ะคนที่มาเนี่ยชวนเขาติดตามเพจได้ไหมได้แต่ว่าเขาจะติดตามหรือไม่ติดตามมันขึ้นอยู่กับเขานะคะเราก็จะมีโอกาสเราใช่ไหมสามารถขอให้เขามาติดตามเราได้เหมือนเชิญเขาติดตามเขาไม่ต้องเป็นเพื่อนเราใน Facebook ก็ได้คนที่มาคอมเมนต์ กดแสดงความรู้สึกใช่ไหมคะ Facebook ก็จะขึ้นแถบว่าโอเคเชิญคนนี้มาติดตามเพจไหมเนี่ยเพราะ Facebook มองว่าโอเคเขาไม่มีส่วนร่วมแล้วนะฉันให้โอกาสเธอเชิญเขาเธอจะเชิญไหมแต่ว่าเชิญเนี่ยมันก็จะมี limit ในการเชิญอยู่วันละแบบ100-200อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อเป็นการไม่รบกวน ผู้เล่น Facebook นะคะโอเควันนี้จินต้องลาทุกคนไปแล้วขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้จินแล้วก็ฟังไลฟ์มาจนจบก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ขอให้ทุกคนเนี่ยสู้ๆนะคะแล้วก็การทำธุรกิจมันไม่มีคำว่าง่ายนะคะมันจะมีแต่อุปสรรคแต่ถ้าเราแก้ได้เนี่ยกำไรหรือว่าผลตอบแทนก็จะสูงตามฉะนั้นเราทำธุรกิจเพื่อแก้ไขปัญหาบางอย่างให้กับคนอื่นเมื่อปัญหามันเข้ามานะคะเราก็จะต้องฝึกตัวเองนะคะให้ชอบแก้ไขปัญหาหรือว่าฝึกตัวเองให้มีความต้านทานนะคะกับปัญหาหลายๆอย่างที่เข้ามาและเชื่อว่าทุกคนผ่านไปได้แน่นอนนะจินเองก็เป็นคนนึงที่แบบ ไม่ได้เก่งอะไรนะคะแต่จินเชื่อว่าการเรียนรู้มันจะทำให้ความเสี่ยงเราลดลงการลงมือทำบ่อยๆมันจะทำให้เราชำนาญขึ้นแล้วไม่ผิดจุดเดิมๆนะคะวันนี้ลาไปแล้วเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ไปด้วยกันนะขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะคะวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ชอบสาระแบบนี้ไหมคะ จินจะมาแบ่งปันทุกอย่างที่จินรู้ให้ทุกคนได้ทราบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโต อย่าลืมกดติดตามทั้งช่อง YouTube และ Facebook จะได้ไม่พลาดนะคะ